สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแซน วิศาพัชแจ้งความสามีหนิงปณิตาฐานหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายเยอะมากวันที่1พฤษภาคม65เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่าแซน วิศาพัชมโนมัยรัตน์พร้อมทนายความเขาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามให้ดำเนินคดีกับจินจรินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตาดาราสาวในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีแซนถ่ายรูปคู่กับกระติกในรถตู้เพื่อให้กำลังใจกันและกันหลังตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดีแตงโมนิดาแต่ถูกหนิงปณิตานำรูปดังกล่าวไปโพสต์ซ้ำจากนั้นสามีของหนิงก็ไปคอมเมนต์ใต้รูปดังกล่าวพร้อมระบุข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาทขณะที่แซนกล่าวว่าถ้าพอใจกับข้อความดังกล่าวก็คงไม่มาแจ้งความทั้งนี้เมื่อเห็นข้อความก็รู้สึกโกรธว่าเราไปรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไรเหตุใดจึงมาโพสต์ลักษณะนี้ข้อเท็จจริงเขาก็ไม่ทราบอะไรเลยและเป็นถึงผู้จัดใหญ่โตเป็นคนของประชาชนมาพูดแบบนี้ทำให้ตนเองถูกสังคมเข้าใจผิดและมารวมต่อว่าตนเองอย่างหนักทั้งที่ส่วนตัวไม่รู้จักทั้งคู่มาก่อนไม่ควรมาว่ากันพร้อมถามกลับพฤติกรรมของเขาทั้งสองคนเหมาะสมดีงามแล้วหรือขณะที่ตนเองก็เพียงโพสต์ให้กำลังใจเพื่อนเท่านั้นและยืนยันจะไม่มีการไกล่เกลี่ยใดๆและจะสู้คดีถึงที่สุดโดยเรียกค่าเสียหายสูง 7-8 หลักแต่ก็ยอมรับว่าส่วนตัวไม่ได้มุ่งเน้นที่เงินแต่เป็นเรื่องของความสะใจด้านกระติกที่ตกเป็นผู้เสียหายอีกคนในภาพก็มีการพูดคุยกันแล้วเชื่อว่ากระติกเตรียมแจ้งความนายจรินเช่นเดียวกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ